ก่อนที่เราจะรับฟังพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ด้วยกันนะคะ อยากให้เรานั้นที่เราจะเตรียมใจของเรา ที่เรานั้นจะเปิดตาใจของเราออก ที่จิตวิญญาณของเรานั้นจะกระหายหาพระคำของพระเจ้า สิ่งใดที่ปิดตาใจของเราอยู่ ขอที่พระเจ้านั้นจะทรงทำลาย เพื่อจิตวิญญาณของเรานั้นจะฟังพระคำของพระองค์ และที่เรานั้นจะนำพระคำของพระองค์ไปปฏิบัติตาม ในเวลานี้เช่นเดียวกันนะคะ อยากให้พี่น้องของเราที่เราจะใคร่ครวญถึงความรักของพระเยซูคริสต์ ที่พระองค์ทรงมีต่อชีวิตของเรา ที่พระองค์นั้นทรงยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อเรา ในหลายครั้งเราได้ หลงเจิดไป ในหลายครั้งเราอาจจะไม่ได้ฟังพระเจ้านะคะ เราอาจจะใช้ชีวิตตามใจตัวของเราเองมากเกินไป บางครั้งเราอาจจะอยากขอพระเจ้า ในการที่พระองค์นั้นจะทรงทำบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเรา ในบัดนี้เลยนะคะ แต่เราลืมไปว่านะคะ ใช่อยู่ว่าเรานั้น มีสิทธิ์ที่จะขอนะคะ แต่คำตอบนั้นทรงเป็นของพระเจ้านะคะ อยากให้เรานั้นเราจะเข้ามาหาพระเจ้าที่เรานั้นจะกลับใจและขอการสารภาพบาปจากพระองค์นะคะ ในสิ่งที่เรานั้นทำผิดลงไป ให้เรานะคะที่เราจะนึกถึงและก็ที่เราจะจดจ่อไปบนไม้กางเขนของพระเจ้านะคะ ถึงสิ่งนี้ที่พระองค์นั้นทรงทำ ในชีวิตของเรานะคะ ที่ทำให้เรานั้นมีชีวิต มาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ว่าพระองค์นั้นทรงดีต่อเราเพียงใดนะคะ พระเจ้าทรงดีต่อฉัน
เหตุใด พระคริสต์ ทรงดีต่อฉัน ในวันที่ฉันล้มลง หมดแรงไม่เหลือ ไม่ว่าใครก็คง ไม่อาจเติมสิ่งที่หายไป ในวันที่เหลือ มีแต่เพียงร่างกาย ในใจ ร้องหาพระองค์ ที่เติมเต็มฉัน ช่วยให้มันผ่านพ้น ในใจ ร้องบอกกับฉันว่า พระเจ้า ดีต่อฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน ในวันที่อ่อนล้า และทรงทันเวลาเสมอ ไม่ช้าและไม่สาย ไม่รีบร้อนตามใจฉัน ทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทันเวลาเสมอ เหตุใดพระคริสต์ เหตุใดพระคริสต์ทรงดีต่อฉัน ในวันที่ฉันล้มลง หมดแรงไม่เหลือ ไม่ว่าใครก็คง ไม่อาจเติมสิ่งที่หายไป ในวันที่เหลือ มีแต่เพียงร่างกาย ในใจร้องหาพระองค์ ที่เติมเต็มฉัน ช่วยให้มันผ่านพ้น ในใจร้องบอกกับฉันว่า พระเจ้าดีต่อฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน ในวันที่อ่อนล้า แต่ทรงทันเวลาเสมอ ไม่ช้าและไม่สาย ไม่รีบร้อนตามใจฉัน ทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทันเวลาเสมอ ทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทันเวลาเสมอ
ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะเช้าวันนี้เราทั้งหลายนั้นได้เข้ามาหาพระองค์ เพราะเรารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ และเราก็รู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น ทรงสถิตอยู่ท่ามกลางเรา ขอบคุณพระองค์เจ้าค่ะสำหรับการตายบนไม้กางเขนพระองค์เจ้าค่ะของพระองค์ที่ทำให้เรานั้นมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ และพระโลหิตของพระองค์นั้นทรงทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นเป็นไท และรับความรอดจากความตายพระองค์เจ้าข้าทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้น เป็นคนชอบธรรมพระองค์เจ้าข้าเราขอสรรเสริญพระองค์ถึงสิ่งที่พระองค์นั้นทรงทำในชีวิตของเรา พระเจ้าผู้เดียวนะคะที่เรานั้นจะได้สมควรที่จะได้รับคำสรรเสริญ พระองค์เพียงผู้เดียวสมควรได้รับคำภาวนาจากเรา เราขอยกพระนามของพระองค์ด้วยกัน เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน